เรื่อง ไอ้กาดำ แบล็คเคตเทิล นักสู้ผู้กล้าเผ่าไซแอน ในขณะที่ดินแดนในเขตรัฐไวโอมิงกำลังร้อนระอุจากการสู้รบระหว่างเมฆแดง หัวหน้าเผ่าซู กับทหารอเมริกัน ทางแถบโคโลราโดตอนใต้ ซึ่งเป็นถิ่นของอินเดียนแดง เผ่าไซแอนหลายกลุ่ม ซึ่งกระจายกันอยู่ทั่วไป ยังดำรงชีวิตอย่างสันติสุข ร่วมกับชาวผิวขาว ซึ่งอพยพเข้ามาอยู่อาศัย เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมา เมื่อมีการค้นพบทองคำในโคโลราโด นักแสวงโชคชาวผิวขาว ก็พากันหลั่งไหลเข้ามาในดินแดนแถบนี้ อย่างรวดเร็วนับหมื่นคน คนอเมริกันจำนวนมาก ย่อมมีทั้งคนดี และคนเลวคละเคล้ากันอยู่ อเมริกันสวะ มองอินเดียนแดงเจ้าถิ่น เป็นคนป่าเถื่อนไร้ความเจริญ และพาลหมิ่นหยามเป็นคนละชั้น เจอเจออินเดียนแดงที่ไหน มักจะรังแกทำร้ายด้วยวิสัยพาลเสมอ บางครั้งเกิดการทะเลาะวิวาท ระหว่างคนผิวขาวกับอินเดียนแดง ผิวขาวกับขละ ถึงกับเล่นงานด้วยปืนเอาดื้อๆถึงตาย ทำให้อินเดียนแดงเจ้าถิ่น เจ็บแค้นเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้กาดำ หัวหน้าเผ่าไซแอนกลุ่มหนึ่ง เป็นฝ่ายรักสันติ ได้นำเรื่องขัดแย้ง ระหว่างคนผิวขาว กับอินเดียนแดงเผ่าไซแอน ไปฟ้องพันตรี อี ดับเบิลยู แวนคูฟ ผู้บังคับการป้อมฟอร์ตลีออง ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความสงบสุข ในพื้นที่แถบนั้น พันตรีแวนคูฟ โบยให้ไปพูดกับข้าหลวงใหญ่ประจำรัฐ ซึ่งอยู่ถึงเมืองเดนเวอร์ ไอ้กาดำต้องลากสังขารไปถึงเดนเวอร์ เพื่อเจรจากับท่านข้าหลวงใหญ่ คำตอบที่ผู้เป็นใหญ่ผิวขาว ให้แก่อินเดียนแดงก็คือ ถ้าเอ็งรักสันติ ต้องถอยไปอยู่แถวบิ๊กเซาเบน ให้ไกลจากป้อมลีอองกว่า สามสิบ ไมล์ ไอ้กาดำ อยากเอาใจคุณพ่อผิวขาวผู้ยิ่งใหญ่ เป็นสรรพนามที่อินเดียนแดงหัวอ่อน เรียกประธานาธิบดีอเมริกัน ก็พาผู้คนของตน ถอยไปอยู่ณที่แห่งนั้นแต่โดยดี และเพื่อแสดงความจงรักภักดี ไอ้กาดำจัดแจงชักธงชาติอเมริกัน ไว้ที่ยอดกระโจมของตนอีกด้วย ความแตกต่างของสีผิว เชื้อชาติและวัฒนธรรม ยังแบ่งแยกสังคมมนุษย์ให้เป็นชนชั้น ทั้งยังมีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์ ให้นิยมชมชอบ และรังเกียจเดียดฉัน ซึ่งกันและกัน พันเอก เจ เอ็ม ชีวิงตัน เป็นอีกผู้หนึ่งที่ฝังหัวเรื่องสีผิว และเชื้อชาติอย่างรุนแรง พันเอกผู้นี้มีความเชื่อว่า คนผิวขาวเป็นผู้เจริญที่สุด คนผิวสีอื่นต่ำชั้นกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนผิวแดงหรือชนพื้นเมืองอินเดียนแดง คือคนชั้นต่ำ ที่มีวิถีชีวิตป่าเถื่อนต่ำทราม นอกจากจะเหยียดหยาม ชาวอินเดียนแดง ต่ำชั้นไร้ความเจริญในทุกๆทาง พันเอกชีวิงตัน ยังจงเกลียดจงชัง เจ้าของถิ่นดั้งเดิมชนิดสุดขั้ว โดยลงความเห็นว่า พวกอินเดียนแดงเหี้ยมโหดโฉดชั่ว ถึงขั้นไม่สมควรมีชีวิตอยู่ร่วมโลกเสียด้วยซ้ำ ระหว่างห้วงเวลานั้น กำลังเกิดสงครามกลางเมือง และจะมีการเกณฑ์ชายฉกรรจ์ ซึ่งมาทำเหมืองทอง แถบโคโลราโด ตลอดจนชายฉกรรจ์ ซึ่งอพยพครอบครัว มาลงหลักปักฐานทำไร่ทำนาในแถบถิ่นนี้ ไปเป็นทหารฝ่ายรัฐบาล บรรดาชายฉกรรจ์ทั้งหลาย ไม่ต้องการจากถิ่นที่อยู่ และครอบครัวไปเป็นทหาร จึงประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อหาทางหลีกเลี่ยง การเกณฑ์ทหารจากรัฐบาล โดยได้ทางออกมาข้อหนึ่งว่า หากพื้นที่ในเขตโคโลราโด เกิดความไม่สงบสุข เนื่องจากพวกอินเดียนแดง ลุกฮืออาละวาดรังควานทำร้ายชาวผิวขาว รัฐบาลย่อมจะละเว้นการเกณฑ์ทหาร เพื่อให้เหล่าชายฉกรรจ์ ปกป้องอันตรายให้แก่ครอบครัว เมื่อได้ความคิดนี้แล้ว บรรดาแกนนำของพวกชาวเหมืองและพลเรือน จึงนำความไปบอกแก่พันเอกชีวิงตัน นายพันเอก ซึ่งมีความชิงชังพวกอินเดียนแดงอยู่แล้ว ก็สบช่องจะระบายความเกลียดชัง ด้วยการเข่นฆ่า ทำลายชนชาวพื้นเมืองให้สะใจ ดังนั้นพันเอกชีวิงตัน จึงรวบรวมหน่วยพลเรือนอาสารักษาดินแดน และพวกชาวเหมือง ยกไปจู่โจมเข่นฆ่าชุมชนเผ่าไซแอน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เช้ามืดของวันนั้น อินเดียนแดงเผ่าไซแอน ซึ่งตั้งกระโจมอยู่ริมลำธารแซนครีก ก็เผชิญกับความวิปโยคอีกครั้งหนึ่ง เมื่อชายฉกรรจ์ชาวผิวขาว อาวุธปืนครบมือ ควบม้าตะลุยเข้ามาทุกทิศทาง พลางกระหน่ำยิงไซแอน ไม่เลือกว่าเป็นชายหรือหญิง เด็กหรือผู้เฒ่าคนแก่ พวกนักรบโดดเข้าคว้าขวาน และกระบองศึกเข้าสู้ คนที่มีปืนก็ประทับปืนยิงสู้ แต่การถูกจู่โจม ชนิดไม่เปิดโอกาสให้ตั้งตัว ประกอบกับอานุภาพของอาวุธที่เหนือกว่า ทำให้ชนพื้นเมืองเผ่าไซแอน ล้มตายดุจใบไม้ร่วง สภาพการต่อสู้ไม่ใช่การสู้รบ แต่เป็นการรุมล้อมแล้วฆ่า ไอ้กาดำ หัวหน้าเผ่าไซแอน ไม่มีทางคุมนักรบเข้าต้านทาน การจู่โจมของคนผิวขาวได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น มันยังไม่สามารถคุ้มครองเมียสาว ให้รอดพ้นจากความตายได้เสียด้วยซ้ำ เมียสาวของไอ้กาดำ วิ่งหนีไปถึงกลางลำธารอันแห้งขอด และก็ถูกยิงเข้ากลางหลัง ตายไปต่อหน้าต่อตา ไอ้กาดำและพวกที่รอดตาย แยกย้ายกันหนีกระเซาะกระเซิงเข้าป่า เอาชีวิตรอดไปได้ พันเอกชีวิงตัน สั่งให้เผากระโจมทุกหลัง จนมอดไหม้ เป็นเถ้าถ่านราบเรียบ หลังจากเหตุการณ์ฆ่าหมู่เผ่าไซแอน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการสอบสวน หรือดำเนินการ หาผู้กระทำผิดใดๆทั้งสิ้น เป็นการชี้ชัดให้เห็นว่า ผิวขาวก็เข้าข้างผิวขาว เหมือนเช่นทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ ดังนั้นอินเดียนแดงเผ่าไซแอน จึงเปิดฉากโต้ตอบการกระทำอันเหี้ยมโหด ของพวกผิวขาว ด้วยพฤติกรรมแบบเดียวกัน นั่นคือ พวกเจ้าฆ่าข้า ข้าก็ฆ่าพวกเจ้ากลับคืนบ้าง นับแต่นั้น ความสงบสุขในโคโลราโด หรือแคนซัสตอนใต้ จึงปาลาสนาการไปสิ้น คนผิวขาวอยู่กันด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง ไม่รู้ว่าวันไหน จะมีนักรบอินเดียนแดง จู่โจมเข้ามาปลิดชีวิต นักเดินทางแสวงโชคที่ไปกันจำนวนน้อย มักจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เพราะกลายเป็นศพไปก่อน จากน้ำมือของนักรบอินเดียนแดงผู้เครียดแค้น ยามค่ำคืนอันเงียบสงัด จะได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงผิวขาว จากบ้านของชาวไร่ที่อยู่ห่างไกลจากชุมชน เมื่อถูกอินเดียนแดงบุกเข้าโจมตี พวกผู้ชายถูกฆ่า ผู้หญิงถูกข่มขืนแล้วฆ่าทิ้ง เมื่อพวกผิวขาวรวมกลุ่มกันออกตามล่า ก็จะถูกดักปลิดชีวิต ด้วยการจู่โจมที่ดุเดือดรวดเร็ว จากนักรบเผ่าไซแอน ซึ่งเชี่ยวชาญการต่อสู้ประชิดตัว การเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ระหว่างอินเดียนแดงเจ้าถิ่น กับชาวผิวขาวผู้มาใหม่ แผ่กระจายไปทั่วดินแดนแถบนี้ และไม่มีทีท่าจะยุติลงได้ง่ายๆ ยิ่งไปกว่านั้นความเลวร้ายของสถานการณ์ ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก เมื่อสงครามกลางเมืองยุติลง โดยฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้ชนะ ชายฉกรรจ์นับหมื่นคน ไม่ต้องการกลับไปยังภูมิลำเนาเดิม จึงขอสมัครเป็นทหาร มุ่งมาประจำการทางภาคตะวันตก เพื่อรบกับอินเดียนแดง ซึ่งกระจัดกระจายกันอยู่ ทั่วพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ในจำนวนคนที่ต้องการไล่ล่าอินเดียนแดง มีนายทหารม้าหนุ่มคนหนึ่ง มุ่งสู่ตะวันตกเพื่อหวังความรุ่งเรืองในอาชีพของตน นายทหารม้าหนุ่มคนนี้ คือนายพลยอดอาร์มสตรองคัสเตอร์ นายพลคัสเตอร์คนนี้ มีประวัติที่ไม่งดงามเอาเสียเลย เคยถูกลดยศจากนายพลเป็นนายพัน ซึ่งกลายเป็นปมด้อยของเขาอย่างรุนแรง อุปนิสัยจิตใจเป็นคนหยาบกระด้าง เหี้ยมโหด ถือความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ บังคับบัญชาทหารด้วยอำนาจเฉียบขาด และความเหี้ยมเกรียม กระทั่งทหารบางคนทนไม่ไหวถึงกับหลบหนี เมื่อตามจับตัวมาได้ นายพลคัสเตอร์ จะสั่งยิงเป้าทันที โดยอาศัยกฎอัยการศึกในสนามรบ ขณะที่คัสเตอร์อยู่ใต้บังคับบัญชาของนายพลแฮนค็อก ประจำการในแคนซัสตะวันตก เวลาคัสเตอร์คิดถึงเมียขึ้นมา เขาจะทิ้งหน้าที่ไปหาเมียหน้าตาเฉย ซึ่งก็ไม่มีใครเอาความผิดของเขา ความร้ายกาจของนายพลคัสเตอร์ยังมีหลายเรื่อง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถูกขึ้นศาลทหาร แล้วถูกย้ายไปเป็นผู้บังคับกองทหารที่เจ็ด ประจำการในภาคตะวันตก ทำหน้าที่ปราบปรามอินเดียนแดง ที่ก่อความไม่สงบขึ้น การปราบปรามอินเดียนแดง ของนายพลคัสเตอร์ เป็นไปด้วยความสกปรก และโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ วิธีการปราบปรามพวกอินเดียนแดง ของนายพลคัสเตอร์ น่าจะเรียกว่าเป็นวิธีฆาตกรรมมากกว่า เพราะเจตนาในการปฏิบัติการ คือปลิดชีวิตชนพื้นเมือง ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เช่นในฤดูหนาว ซึ่งมีหิมะโปรยปรายความหนาวเย็นลงมา นายพลคัสเตอร์ จะสั่งให้พวกแมวมอง ออกไปสืบหาที่ตั้งกระโจมของพวกอินเดียนแดง ไม่เลือกว่าเป็นเผ่ารักสันติ หรือเป็นเผ่าที่สร้างปัญหา เมื่อแมวมองกลับมารายงาน ว่าพบกระโจมของพวกอินเดียนแดงที่ใด นายพลคัสเตอร์ จะนำกำลังทหารออกไปฆ่าทิ้งทันที อินเดียนแดงซึ่งหลบลมหนาวอยู่ในกระโจม พร้อมกับครอบครัว กว่าจะรู้ว่าถูกทหารโจมตี ทหารก็ถึงตัวเสียแล้ว และนายพลคัสเตอร์ จะสั่งยิงทิ้ง ไม่ว่าเป็นผู้หญิง คนชรา หรือเด็ก ไม่ให้เหลือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว กิตติศัพท์ความเหี้ยมโหด ของนายพลคัสเตอร์ แพร่สะพัดไปในหมู่ชาวอินเดียนแดง พวกเขาเรียกนายพลคัสเตอร์ ว่าไอ้ผีตาไฟผมแดง ความหมายของคำนี้ก็คือ คนที่มีนัยน์ตาแดงและมีผมยาว หนวดเคราสีน้ำตาลแดง ฉายานามดังกล่าว ขนานให้แก่คนผิวขาวที่โหดเหี้ยม อย่างน่าพรั่นพรึงคนนี้ นายพลคัสเตอร์ เชื่อว่าการจะปราบอินเดียนแดงให้ราบคาบเบ็ดเสร็จ ก็คือต้องฆ่าทิ้งให้หมด ดังนั้นแผนการรักษาความสงบให้แก่ภาคตะวันตก ก็คือตามล่าสังหาร ชนเผ่าอินเดียนแดงเพียงประการเดียว ในช่วงเวลานั้น นายพลคัสเตอร์ พุ่งเป้าไปที่ไอ้กาดำ หัวหน้าเผ่าไซแอนกลุ่มหนึ่ง ไอ้กาดำ ซึ่งนำนักรบอาละวาดรังควานคนผิวขาว ด้วยความแค้น รู้ว่าทหารม้าอเมริกัน ภายใต้การนำของนายพลคัสเตอร์ กำลังตามรอยพวกตนอยู่ ที่จริงไอ้กาดำอยากจะปักหลักสู้กับทหารผิวขาว ให้มันรู้ดีรู้ชั่วกันไปข้างหนึ่ง แต่เมื่อประเมินถึงกำลังนักรบและอาวุธปืน ปรากฏว่าไม่สามารถเทียบเคียง กับกองทหารอเมริกันได้เลย ขืนนำคนเข้าสู้ เห็นทีจะละลายทั้งเผ่า ไอ้กาดำจึงเหลือทางให้เลือก เพียงทางเดียว คือพาคนของตนหลบหนีการไล่ล่า เดือนพฤศจิกายนปีนั้น อากาศหนาวเย็นกว่าทุกปี ช่วงปลายเดือนความหนาวเหน็บ ลดอุณหภูมิต่ำลงไปเรื่อยๆ ฝอยหิมะโปรยปรายลงมา ปกคลุมทุกตารางนิ้วบนพื้นดิน ไอ้กาดำนำคนของตน ซึ่งมีทั้งชายฉกรรจ์นักรบ ผู้หญิงเด็ก และคนชรามาตั้งกระโจมพักที่ริมฝั่งแม่น้ำวาชิต้า แม้ข่าวกองทหารของนายพลคัสเตอร์กำลังใกล้เข้ามาทุกที ซึ่งไอ้กาดำตั้งใจจะพาเผ่าไซแอนหนีต่อไปอีก ทว่าอากาศอันเย็นเยียบอย่างสาหัส ทำให้ไอ้กาดำเชื่อว่ากองทหารอเมริกันคงไม่ฝ่าความหนาวเย็นเดินทางมาแน่นอน ดังนั้นไอ้กาดำจึงไม่เคลื่อนย้ายสถานที่พักอาศัยของคนในเผ่า แต่ไอ้กาดำประเมินสถานการณ์ผิดพลาด โดยเฉพาะการอ่านใจนายพลคัสเตอร์คนนี้ เพราะนายพลทหารม้าผู้เหี้ยมเกรียม ชอบที่จะทำในสิ่งตรงข้ามกับคนอื่นเสมอ ในขณะหิมะตกหนัก และอากาศหนาวเย็นกัดกระดูก แทนที่นายพลคัสเตอร์จะหลบมุมหาไออุ่นอยู่ภายในอาคารปิดมิดชิด เขากลับสั่งให้กองทหารม้าเคลื่อนที่ ฝ่าอากาศเลวร้ายไปเรื่อยๆ พร้อมกันนั้น ได้ส่งแมวมอง ซึ่งเป็นพวกอินเดียนแดงเผ่าอาปาเช่ ที่อาสาเข้ามาทำงานให้แก่กองทหาร ออกลาดตระเวนเสาะหาที่ตั้งของพวกไซแอน แมวมองอาปาเช่ พบที่ตั้งหมู่กระโจมของพวกไซแอน ภายใต้การนำของไอ้กาดำริมฝั่งแม่น้ำวาชิต้า จึงซุ่มดูกำลังคนและความเคลื่อนไหวต่างๆ ก่อนจะรีบกลับมารายงาน แก่นายพลคัสเตอร์ จากรายละเอียดที่แมวมองบอกเล่า ทำให้นายพลคัสเตอร์ ตัดสินใจนำกองทหารมาเข้าโจมตี กวาดล้างเผ่าไซแอนทันที เพราะจำนวนอินเดียนแดงเผ่าไซแอน มีน้อยกว่ากองทหารประมาณ ห้าต่อหนึ่ง ดึกสงัดคืนนั้น นายพลคัสเตอร์ ได้นำทหารเคลื่อนที่เข้าไปโอบล้อม ที่ตั้งหมู่กระโจมของอินเดียนแดงเผ่าไซแอน อย่างเงียบเชียบ รอคอยเวลารุ่งเช้าจึงจะบุกตะลุย เช้ามืดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไอ้กาดำตื่นตั้งแต่รุ่งสาง ด้วยความสังหรณ์ถึงอันตราย จากกองทหารผิวขาว มันออกจากกระโจม มายืนริมฝั่งแม่น้ำ ท่ามกลางฝอยหิมะโปรยปรายลงมาไม่ขาดสาย ข่าวที่กองทหารม้าอเมริกันตามไล่ล่า ทำให้ไอ้กาดำห่วงใยคนของตนอย่างยิ่ง เพราะเด็กผู้หญิงและคนชรา อ่อนแอเกินกว่าจะเดินทาง ฝ่าความหนาวเย็นอย่างแสนสาหัส ขณะนี้พื้นผิวน้ำของแม่น้ำวาชิต้า จับตัวแข็ง เป็นฝ้าน้ำแข็งบางๆ ไอ้กาดำตั้งใจว่า จะรอให้น้ำในแม่น้ำแข็งเป็นแผ่นหนาพอจะเดินข้ามได้เมื่อไหร่ก็จะนำคนทั้งหมดหนีข้ามไปยังป่าฝั่งตรงข้ามขณะกำลังยืนครุ่นคิดเพียงลำพังเมียคนหนึ่งในสองคนของไอ้กาดำก็ขี่ม้าลุยลำธารที่แยกจากแม่น้ำตรงเข้ามาพลางตะโกนบอกด้วยความตื่นตระหนกทหารมาแล้วทหารมาแล้วไอ้กาดำรีบวิ่งกลับไปยังกระโจมคว้าปืนไรเฟิลออกมาลั่นกระสุนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณบอกให้คนของตนเตรียมรับศึกแต่พวกอินเดียนแดงตั้งตัวไม่ทันเสียแล้วเมื่อเสียงแตรของทหารม้าดังกังวานขึ้นพร้อมกับเสียงฝีเท้าม้าควบตะลุยเข้ามาทุกทิศและเสียงปืนแผดกัมปนาทนักรบไซแอนโดดเข้าคว้าอาวุธประจำตัวไม่ว่าจะเป็นปืนมีดขวานและกระบองศึกโจรออกนอกกระโจมสู้กับทหารนับร้อยที่ควบม้าเข้ามาหาแต่ด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่าและถูกจู่โจมไม่ทันให้ตั้งตัวทำให้นักรบไซแอนดับดิ้นดุจใบไม้ร่วงแต่คนที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ก็สู้ยิบตาทหารผิวขาวต้องเอาชีวิตเข้ามาแลกถ้าอยากได้ชีวิตของอินเดียนแดงนักสู้ผู้หญิงและเด็กแตกหนีเพื่อเอาชีวิตรอดชุลมุนแต่ถ้าคนไหนเข้าทางปืนและดาบยาวของทหารไม่ว่าผู้หญิงและเด็กคนนั้นจะกลายเป็นศพถมดินอยู่ตรงนั้นทหารอเมริกันฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าอย่างบ้าเลือดจริยธรรมและความเมตตาไม่มีหลงเหลืออยู่ในจิตใจแม้แต่เศษเสี้ยวไอ้กาดำแม้จะมีอายุล่วงเข้าวัยชราแต่ก็ต่อสู้อย่างห้าวหาญหัวหน้าเผ่าไซแอนยึดข้างต้นเมเปิลซึ่งกิ่งก้านมีหิมะจับอยู่เต็มเป็นที่ปักหลักสู้ประทับปืนไรเฟิลแบบบรรจุกระสุนทีละนัดเล็งเข้าหาเป้าเปรียงแรกทหารอเมริกันที่ถือธงประจำกองหงายหลังลงจากหลังม้านักรบผู้เฒ่ารีบส่งปืนไปให้เมียบรรจุกระสุนพร้อมกับรับปืนกระบอกใหม่มาประทับเหนี่ยวไกอีกเปรี้ยงทหารอเมริกันอีกคนก็หัวทิ่มฟาดดินนักรบไซแอนสู้สุดฤทธิ์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้หญิงและเด็กหนีข้ามแม่น้ำวาชิต้าอันหนาวเย็นขณะทหารม้าหนุนเนื่องกันเข้ามากวาดชีวิตชนเผ่าไซแอนไม่เลือกเพศเลือกวัยอย่างไม่ปราณีนักรบไซแอนชื่อหินเล็กยิงสู้จนหมดกระสุนและถูกยิงเฉียวหน้าผากเลือดไหลอาบหน้าโดดเข้าแย่งม้าของทหารที่ควบผ่านมาถูกทหารบนหลังม้าฟันด้วยดาบยาวที่แสกหน้าสองทีซ้อนมือซึ่งเหนี่ยวสายบังเหียนจึงได้หลุดและล้มฟุบสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนั้นนักรบไซแอนชื่อคนโต เพ่นเข้ารูดดาบในมือทหารคนหนึ่ง คมดาบบาดมือเหวอะหวะ แต่ก็ลากเอาทหารคนนั้นหล่นลงมาจากหลังม้า คนโตกระหน่ำขวานศึก บั่นคอทหารคนดังกล่าวขาดกระเด็น แล้วหันไปหวดกับทหารอีกคนหนึ่ง ซึ่งโดดจากหลังม้า ควงดาบยาวเข้าห้ำหั่น กับนักรบอินเดียนแดงอย่างเมามัน ทหารอเมริกันอีกคนหนึ่ง โฉบม้าเข้ามาแล้ว จ่อปืนยิงอัดกลางแผ่นหลังคนโตอย่างจัง นักรบไซแอนเงือดเงื้อขวานศึก ชะงักค้างก่อนจะล้มคว่ำขาดใจตาย ไอ้กาดำหัวหน้าเผ่าเห็นนักรบกล้าของตน ล้มตายระเนระนาดเกลื่อนดิน ก็รู้ว่าวาระสุดท้ายของเผ่าไซแอน มาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น จึงบอกให้เมียสาว ซึ่งคอยบรรจุลูกกระสุนอยู่เคียงข้าง รีบหนีไปก่อน แต่นางไม่ยอมไป ยินดีจะสู้ตายพร้อมกับสามีของนาง นักรบไซแอนชื่อนกกางเขน ซึ่งยิงสู้อยู่ในกระโจมใกล้ๆ เห็นเหตุการณ์วาระสุดท้ายของหัวหน้าเผ่า และเป็นอีกคนหนึ่งที่รอดชีวิต จากการสู้รบครั้งนั้นได้เล่าเรื่องนี้ไว้ว่า กาดำยิงทหารทุกคนที่เข้ามาใกล้ ตอนนั้นข้าไม่เห็นไอ้ผมแดง หมายถึงนายพลคัสเตอร์ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้าไอ้ผมแดงประจันหน้ากับกาดำ ข้าเชื่อว่ามันคงถูกยิงตายไปแล้ว กาดำ หัวหน้าของข้า ยิงทหารหล่นจากหลังม้าได้สามคน ทหารดาบยาวคนหนึ่งก็ควบม้าเข้ามา กระหน่ำฟันเขาด้วยดาบ กาดำยกไรเฟิลขึ้นรับ ปืนในมือหลุดกระเด็น ทันใดนั้นทหารผิวขาว หลายคนก็กลุ่มรุมเขาด้วยดาบและปืน กาดำเลือดท่วมตัว เขาประคองเมีย ซึ่งบาดเจ็บสาหัส โซซัดโซเซไปขึ้นม้าตัวเล็กหลังเปล่าตัวหนึ่ง โดยให้เมียขึ้นไปก่อน แล้วตัวเองก็ปีนขึ้นหลังม้าตามไป เมื่อม้าออกวิ่ง กาดำก็ฟุบกับหลังของเมีย แขนขวาของเขา มีสภาพไม่ผิดกับเศษผ้าขาดรุ่งริ่ง ม้าตัวเล็กลุยข้ามแม่น้ำวาชิต้าช่วงที่ตื้นเขิน แต่ม้าไปได้ไม่เท่าไหร่ กาดำก็พลิกร่วงจากหลังม้า หล่นลงไปในน้ำ หัวหน้ากาดำคงสิ้นใจตายในเวลานั้น เมียของเขาก็หล่นตามลงไปตายเคียงข้าง ข้าไม่สามารถออกไปช่วยเหลือ หัวหน้าของข้าได้เลย ม้าตัวเล็กตัวนั้น วิ่งข้ามแม่น้ำขึ้นฝั่งตรงข้าม โดยไม่มีใครอยู่บนหลังของมัน แล้ววิ่งหายไปในม่านฝอยหิมะ ที่พร่างพรายลงมาไม่ขาดสาย การล้อมฆ่า โดยบัญชาของนายพลคัสเตอร์ ผ่านพ้นไป โดยนักรบไซแอนทอดร่างเป็นศพร้อยกว่าคน ผู้หญิงและเด็กตายไปอีกจำนวนมาก แต่ไม่มีการจดบันทึกไว้ กระโจมที่พักทุกกระโจมถูกเผาราบเรียบ มีชายฉกรรจ์นักรบเผ่าไซแอน ที่ยังไม่ตาย ถูกลากตัวมามัดเข้าแถวยาว และถูกควบคุมตัวนำกลับไปพร้อมกับกองทหาร ซึ่งนายพลคัสเตอร์ รีบเร่งให้กองทหารถอนตัว ออกจากริมฝั่งแม่น้ำวาชิต้าโดยเร็วที่สุด เพราะหวั่นเกรงว่าอินเดียนแดงเผ่าไซแอนกลุ่มอื่นๆ และอินเดียนแดงเผ่าคิโอวาที่กระจายกันอยู่ในพื้นที่แถบนี้ จะยกมาแก้แค้น ขณะที่การต่อสู้ใกล้จะสิ้นสุด นายทหารบ้าระห่ำ ชื่อพันตรีโจเอลอีเลียต นำทหาร สิบแปด คน ไล่ตามฆ่าอินเดียนแดง ซึ่งหนีกระจัดกระจายอย่างมันมือ ไล่ตามไปได้ระยะหนึ่ง นักรบไซแอนซึ่งแยกย้ายกันหนีก็รวมตัวกัน แล้วรุมล้อมสังหารพันตรีโจเอล กับทหารทั้งหมดไม่มีเหลือแม้แต่คนเดียว ในจำนวนหญิงอินเดียนแดงที่ถูกจับเป็นเชลย มีลูกสาวของรองหัวหน้าไอ้กาดำรวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง เธอชื่อโมนาซีตา เป็นอินเดียนแดงสาวสวยที่สุด นายพลคัสเตอร์ พึงใจสาวอินเดียนแดงคนนี้มาก ถึงกับขอตัวโมนาซีตาจากนายพลเชอริแดน โดยอ้างว่าจะให้เธอทำหน้าที่เป็นล่ามประจำตัวเขา ทั้งทั้งที่โมนาซีตาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แม้แต่คำเดียว อีกสี่เดือนต่อมา เมื่อนายพลคัสเตอร์กลับไปหาเมียที่ป้อมเฮ คัสเตอร์ก็ทอดทิ้งโมนาซีต้าอย่างไม่ใยดี การล้อมสังหารอินเดียนแดงเผ่าไซแอน กลุ่มของไอ้กาดำ เป็นสาเหตุที่ทำให้อินเดียนแดง ซึ่งอาศัยอยู่สองฟากฝั่งแม่น้ำวาชิต้า และตลอดรัฐแคนซัสไปจนถึงโคโลราโด โกรธแค้นเกลียดชัง ชาวผิวขาวอย่างเข้ากระดูก โดยเฉพาะนายพลคัสเตอร์ ซึ่งพวกอินเดียนแดงเรียกเขาว่า ไอ้ผีผมแดง เป็นบุคคลที่นักรบอินเดียนแดงทุกคน ปรารถนาจะปลิดชีวิตด้วยมือตัวเอง ด้วยความเครียดแค้น ชานนท เรียบเรียง